สวัสดีครับการยานามิตรพุทธวจนะทุกท่านวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธประโถ์ของพระพุทธเจ้าเล่มนี้ครับผมพุทธวจนะมวธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มเดอฌานวิชาธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับสิลที่เป็นอกุศลคือการเลี้ยงชีพชั่วทัปปติ ก็สิ่งที่เป็นอกุศลนั้นเป็นอย่างไรทัปติกายกรรมที่เป็นอกุศลวจีกรรมที่เป็นอกุศลการเลี้ยงชีพชั่ววงเล็บมิฉาชีวะเหล่านี้เรากล่าวว่าสินที่เป็นอกุศลก็สินที่เป็นอกุศลเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิดแม้เหตุให้เกิดแห่งสินเป็นอกุศลเหล่านั้นเราก็ได้กล่าวแล้วก็ต้องกล่าวว่ามีจิตเป็นเหตุให้เกิด จิตนั้นเป็นอย่างไรแม้จิตเล่าก็มีมากหลายอย่างมีประการต่างๆจิตใดมีราคะมีโทสะมีโมหะสินที่เป็นอกุศลมีจิตนี้เป็นเหตุให้เกิดก็สินที่เป็นอกุศลเหล่านี้ดับลงหมดสิ้นในที่ใดแม้ความดับแห่งสินที่เป็นอกุศลเหล่านั้นเราก็ได้กล่าวแล้วทัปติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละกายทุจริตเจริญกายสุจริตละวจีทุจริตเจริญวจีสุจริตละมโนทุจริตเจริญมโนสุจริตละมิฉาอาชีวะเลี้ยงชยเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะสินที่เป็นอกุศลเหล่านี้ย่อมดับลงหมดสิน้นด้วยการละทุจริตเรจริญสุจริต ด้วยการละมิจฉาอาชีวะเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีวะพูดปฏิบัติอย่างไรจึงชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งสินที่เป็นอกุศลทปัปติภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปราบรบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปราบรุความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อระอกุศลอันเป็นบาปทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปราบรุความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อยังกุศนธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายาม ย่อมปรารบความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งนั่นความไม่เลือนหายความงอกงามยิ่งขึ้นความภัยบูรณ์ความเจริญความเต็มเปี่ยมแห่งกุศล,ลธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วท้าปฏิผู้ปฏิบัติอย่างนี้แลชื่อว่าปฏิบัติเพื่อความดับแห่งสินที่เป็นอกุศลพุทธวจนะ Satu, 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 Kerapom